ชีวิตมันล่มสลายอัมพฤกษ์
ครึ่งซีกเลยใช่ไหมครับ
ครึ่งซีกเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนี่คือการเดินทางมาของเราเราเลือกของเราเองเรารักที่จะเดินทาง แต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นโทษนะครับผม แต่จุดมุ่งหมายเราแข็งแรงมากพอวันที่เราสูญเสียมันไป มันไม่ได้สูญเสียเรื่องเสียงอย่างเดียวคือเสียงนี้ถ้าเราสูญเสียเรื่องเสียงมันไม่ได้เขียนเรื่องเสียงนะครับเรื่องเสียงก็คือมาจากสิ่งที่เราโวยวายในขณะที่เราแสดงคือถ้าเกิดวันนั้นเราสูญเสียเรื่องเสียงแต่
อ๋อ
body เรายังใช้ได้อยู่เราคงไม่รู้สึกว่าจะทุกข์ขนาดนี้เพราะอย่าลืมว่าเราเป็นสายที่เราใช้
ครับ
body
ครับ
เคลื่อนไหวร่างกาย เราแสดงอารมณ์ทั้งหมด กับ body ของเรา
ครับ
แล้ววันหนึ่งวันที่เราเอาคืนไปคือเขาเอา body เราคืนไปเขาเอา basic ของเราคืนไป แล้วเราจะเหลืออะไรต่อยอดอะแล้วมันไม่ได้หายไปเฉพาะร่างกายมันหายไปทั้งระบบการดูแลเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีอะไรเหลือเลย มันต้องฟื้นแบบด้วย ใจของตัวเองจริงๆต้องค่อยๆกลับมาเรียนรู้แล้วเราเริ่มเรียนรู้เป็นนาทีต่อนาทีเลยเราโชคดีอย่างหนึ่งเราไม่รู้อะไรมันเกิดขึ้น
ครับ
เราเคยสัญญากับตัวเองไว้เลยแล้วเราก็จะบอกเด็กทุกคนเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราสิ่งเดียวที่ต้องไม่เกิดขึ้นคือเราต้องไม่คิดทำร้ายตัวเอง